อ้าวคำถามต่อไปครับ อันนี้นี่ไฮไลท์เลยนะครับผมมาจาก Facebook ครับคุณหมอครับ คุณหมอครับ ผมขอปรึกษาหน่อยครับ ผมผ่าเบนซ์แล้วก็ฉีดองคชาตเลยครับ
อ่าฮะ
ผมต้องการเอาออกแล้วครับผมต้องเสียเท่าไหร่ คือตอนนี้ผมเสียใจมากที่ไปทำมาไปทำโรงพยาบาลรัฐได้ไหมครับ
โอเคครับ
บอกเป็นร้อยร้อยครั้งแล้วอย่าไปฉีดอย่าไปผ่าเบนซ์ไม่มีใครเคยเชื่อ
เอาออก เอาออกยังทันไหมคะคุณหมอ
คืออย่างนี้ไอ้ที่ผ่าเนี่ยถ้าเราผ่าเป็นรูปเบนซ์เนี่ยมันก็ต้องมีรอยแผลเป็น
อืม
ครับ
อะนะรอยแผลเป็นอันนั้นมันจะทำให้บางทีมันเจ็บอะไรทั้งหลายเหมือนกันนะ
อืม
ครับ
แต่เขาคงแก้ได้เรื่องต่อมาก็คือที่ฉีดเนี่ย
อืม
ถ้ามันยังอยู่แล้วไม่เป็นอะไรมันคงฉีดซิลิโคนไม่มากนัก
ครับ
นะครับนะไอ้ส่วนไอ้พวกไปฉีดน้ำมันจิ้งเหลนได้ฉีดอะไรคงเน่าไปแล้ว
โอ้
โอ
นะเพ้ราะฉะนั้นก็อาจจะยังฉีดซิลิโคนแต่ถามว่าเวลาฉีดพวกนี้ที่พี่ภูมิพูดเนี่ยถูกมากเลยนะเวลาฉีดแล้วไอ้ตัวซิลิโคนมันแทรกใยเข้าไปในกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ครับ
องคชาตมากเลย
อืม
แล้วเราก็รู้ตรงนั้นมันเป็นเนื้อเยื่อเหมือนฟองน้ำอ่ะ
ค่ะ
แทรกเข้ารูโน้นรูนี้เพราะฉะนั้นผ่าเอาออกได้แต่จะเสียรูปทรง
อืม อืม โอ
อืม้
นะครับและทำให้สัมผัสอะไรต่างๆอันนั้นออกไป
ค่ะ
นี่ต้องตอบอันนี้เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมทุกท่านอย่าไปทำครับ
อืม
อย่าไปทำเรื่องใหญ่อ่ะ ใครๆก็อยากใหญ่
ครับ
แต่นะครับผมว่าใช้บ่อยๆมันยืดขยายเองนะ
อืม
อันนั้นสำคัญกว่าไม่ว่ายังไงอย่าไปทำแต่ทำแล้วจะไปทำยังไงก็ต้องไปให้เขาแก้
อืม ค่ะ อืม
นะครับปัจจุบันคุณหมอทางด้านศัลยกรรมยูโรก็คุณหมอศัลยกรรมพลาสติกเขาก็ช่วยตกแต่งให้โรงพยาบาลรัฐบาลเขาก็ทำให้โรงพยาบาลเอกชนเขาทำให้
ครับ ครับ
ลองไปปรึกษาดูครับให้กำลังใจครับ
อา
แล้วก็เลิกแล้วนะครับนี่พูดหลายครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ ไม่ฉีดแล้วนะคะไม่ฉีด
ครับผมแล้วผ่าเบนด้วยนะครับผมผ่ามือหัวเป็นไส้กรอกอะธรรมชาติดีที่สุดถ้าอยากให้มันใหญ่หรืออยากให้มันใช้งานได้ดีสาวกรี๊ดเนี่ย
ค่ะ
ไปลองฝึกเรื่องของ ลีลาทวงท่าการเล้าโลมพวกนี้ช่วยได้มากกว่าเยอะ
อา